สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เห็นไหมคะ ครูหยิบยกนิทานเล่มใหญ่โตเลยค่ะ เรื่องกุ๊กไก่ปวดท้องนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องกันมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะเด็กๆคะนิทานนะคะ ช่วยเด็กๆฉลาดทางปัญญา แล้วก็ฉลาดทางอารมณ์ด้วยนะคะ มีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการอ่านด้วยนะคะ ผู้ปกครองคะฝึกฝนให้เด็กๆอ่านซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆนะคะ อ่านเรื่องซ้ำๆบ่อยๆได้เลยค่ะ เด็กๆก็จะจำเรื่องราวได้ดีนะคะ เป็นประตูสู่โลกจินตนาการนะคะ เปิดโลกจินตนาการในการเรียนรู้ในวิชาต่างๆของเด็กๆนะคะ อย่างเช่นหนังสือนิทานเล่มนี้เลยค่ะ เล่มใหญ่โตมากเลยค่ะ เป็นของคุณลุงตุ๊บปองนะคะ แล้วก็ภาพโดยพี่ตู่ณฤมลค่ะนะคะ ตัวละครในภาพนะคะ เป็นตัวละครที่ปั้นขึ้นมาเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ ดูแปลกตาน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ เด็กๆจ๋ากุ๊กไก่ทำไมถึงปวดท้องคะ แล้วใครทำให้หายปวดท้อง เด็กๆอยากทราบแล้วละสิคะ เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ กุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่กินลูกกวาด สีฉูดฉาดแดงแป๊ดเขียวปี น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ ลูกกวาดหลากสีสันเชียกินอย่างมีความสุขเลย กุ๊กไก่มีความสุข หัวเราะสนุก ยูฮูอร่อยดี กินไปหัวเราะไปมีความสุขจริงๆเลยค่ะ ฉับพลันกุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่นั่งร้องไห้ครางอีอี นั่งร้องแล้วค่ะ ปวดท้อง แม่ไก่พาไปหาหมอ กุ๊กไก่นั่งรอ ห้องป้าหมอหมี นั่งรอค่ะ มาหาป้าหมอหมี ดูสิคะว่าป้าหมอหมีจะช่วยรักษาให้หายปวดท้องได้ไหม ลูกกวางปวดท้อง อ้าว ลูกกวางปวดท้องด้วยเหรอคะ ลูกกบปวดท้อง โอ้หน้าเขียวปีเลย นกแก้วปวดท้อง อ้าว นกแก้วก็ปวดท้องด้วย นกกระจิบปวดท้อง โห ยกขบวนกันมาปวดท้องเชียว ทุกตัวนั่งร้องหน้าห้องป้าหมอหมี กระจองงอแงระงมไปหมดเลยค่ะ เพราะทุกตัวปวดท้องเหมือนกันหมดเลย ป้าหมีบอกเด็กน้อย ลูกกวาดอร่อย แต่ระวังหน่อยสิ แดงแป๊ดเขียวปีสีสวย มีสารพิษปนด้วย จึงปวดท้องอย่างนี้ ทีหลังจะกินลูกกวาด เลือกสีสะอาด ห่อมิดชิดดี ป้าหมอสอนแล้วนะคะ จะกินลูกกวาดต้องเลือกที่ ผลิตภัณฑ์บรรจุดีๆหน่อยนะคะ ห่อมิดชิดเลย เด็กเด็กต่างตั้งใจฟัง ต่อไประวังตัวเองดีๆ ตั้งใจฟังกันดีๆเลยนะคะ เพราะปวดท้องแล้วเมื่อกี้ วันนี้เราหายปวดท้อง เด็กๆจึงต้องขอบคุณป้าหมอหมี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณป้าหมอหมี ที่ช่วยทำให้พวกเราหายปวดท้อง นะคะ จบไปแล้วค่ะ นิทานของครูอิ๋วนะคะ เด็กๆจ๋า ในนิทาน ก็สอนเรื่องให้เด็กๆเนี่ยรับประทานอาหารใช่ไหมคะ เรื่อง การเลือกรับประทานอาหาร จะกินลูกกวาดก็ได้ค่ะ แต่เลือกบรรจุภัณฑ์ดีๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะ จะปวดท้องเหมือน กุ๊กไก่และก็เพื่อนๆลูกไก่เพื่อนๆกุ๊กไก่นั่นเองนะคะ เด็กๆคะ สนุกไหมคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หนังสือนิทานกุ๊กไก่ปวดท้องของครูอิ๋วนะคะ เด็กๆสามารถเลื่อนกลับไปฟังย้ำๆซ้ำๆแล้วก็อ่านตาม หรือพูดตามได้เลยนะคะ เด็กๆอ่านตามย้ำๆบ่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ